สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี ยายนาวทุกคนทุกท่านค่ะที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้ยายนาวจะมาอัปเดตต้นชวนชมอีกหนึ่งต้น เป็นชวนชมสายพันธุ์ดอกซ้อนนะคะ น้องมีชื่อว่าระฆังทองนะคะ หรือแล้วแต่บ้านไหนเขาจะเรียกชื่อนะคะ บางคนก็จะเรียกสีแฟนตาซีประมาณนี้นะคะ แต่ยายนาวเลือกเรียกชื่อต้นนี้ว่า อ่าระฆังทองนะคะ เพราะว่า สีของเขาจะแปลกมากๆค่ะ จะมีทั้ง สีเหลือง สีแดง สีบานเย็น แล้วก็เป็นจุดนะคะ จุดอ่าน้ำตาลด้วยนะคะเพื่อนๆ ดอกดกมากๆค่ะเพื่อนๆ ดอกดกมากๆ ดอกดกมากๆ เห็นไหมคะ ต้นเล็กนิดเดียวแต่ ดูดอกค่ะเพื่อนๆ ดูดอกของต้นระฆังทองต้นนี้นะคะ ของชวนชมของยายนาวต้นนี้นะคะ ใบไม่มีเลยค่ะ ยายนาวพยายามนะคะ พยายามอ่าตัดแต่งกิ่งนะคะ ตัดแต่งกิ่ง ตัดยอด ตัด ทำโขดออกมาให้สวยๆนะคะ ทำอ่า จัดนะคะ จัดให้เขาจัดให้เขาเรียงอ่าระดับระดับเป็นแถวแถวเป็นชั้นๆค่ะเพื่อนๆ ได้สมใจค่ะเพื่อนๆ ได้สมใจที่ยายนาวนะคะ อยากทำให้ชวนชมต้นนี้ออกมาในรูปลักษณะแบบนี้ เป็นสะพานโค้งเลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ ดอกสวยมากๆค่ะ ดอกดกมากๆด้วยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะระฆังทองต้นนี้ยายมะนาวปลูกไว้ประมาณสามปีแล้วนะคะเพื่อนๆ ได้แค่นี้ก็ถือว่าโอเคสำหรับยายมะนาวลองผิดลองถูกนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้รู้สึกว่ายายมะนาวลองถูกแล้วค่ะเพื่อนๆ การที่เราอยากให้ต้นไม้ของเราสวยงาม การที่เราปลูกชวนชมและไม่ติดดอกไม่ออกดอกเพื่อนๆค่ะ เทคนิคง่ายๆ เทคนิคดีๆ วิธีปลูกวิธีเลี้ยงค่ะเพื่อนๆค่ะ ยายมะนาวทำคลิปแต่ละคลิปออกมาให้เพื่อนๆได้เกร็ดความรู้ เอาไปปรับปรุง เอาไปปรับแต่งใช้กับต้นไม้ของตัวเองนะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วแต่เพื่อนๆบ้านไหนที่จะเลื่อนมาเจอแต่ละคลิปนะคะเพื่อนๆสามารถพิมพ์หา search หาได้นะคะ จากอ่าเทคนิคการปลูกนะคะยายมะนาวจะทำหัวข้อไว้เลยว่าเทคนิคดีๆ วิธีการปลูกต้นชวนชมนะคะ แต่ละแต่ละต้นแต่ละอย่าง แต่ละคลิปยายนาวจะทำคลิปออกมาไม่ค่อยซ้ำกันนะคะ จะไม่ให้ซ้ำกันเลยกับการปลูกกับการเลี้ยงต้นชวนชมสำหรับระฆังทองต้นนี้ค่ะเพื่อนๆยายนาวปลูกด้วยดินเศษวัสดุของใบไม้ดินใบก้ามปูเหมือนเดิมเช่นเคยนะคะเพื่อนๆแต่ยายนาวพยายามตัดนะคะตัดยอดแต่งกิ่งนะคะเพื่อนๆอยู่บ่อยๆนะคะทุกคนค่ะเพื่อว่าจะได้ออกมาดูเป็นลักษณะเซตนี้แบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆเป็นสะพานโค้งเลยค่ะทุกคนเนาะถ้าบ้านไหนที่ปลูกต้นชวนชมแล้วไม่ติดดอกไม่ออกดอกให้ปลูกให้ปลูกด้วยดินเศษวัสดุใบไม้ใบก้ามปูแล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูแล้งช่วงฤดูหน้าหนาวนะคะเพื่อนๆจะลมแรงมากๆเห็นไหมคะจะลมแรงมากๆแล้วเพื่อนๆก็ใช้ตัวกาบมะพร้าวสับนะคะหรือไม่สับก็ได้วางรอบๆโขดของชวนชมนะคะเพื่อนๆดินไม่ต้องเยอะก็ได้นะคะเพื่อนๆแต่ช่วงนี้ต้อง ให้มีกาบมะพร้าวสับนะคะปนอยู่ด้วยนะคะเพื่อนๆเพราะว่าจะได้ความชุ่มชื้นให้กับต้นไม้ของเรานั่นเองค่ะเทคนิคการปลูกนะคะยายมะนาวจะปลูกด้วยดินใบก้ามปูแล้วก็ถ้าบ้านไหนอยากได้ชวนชมที่ให้ติดดอกอย่างนี้นะคะเพื่อนๆพยายามให้ต้นไม้ของเพื่อนๆถูกแดดนะคะต้นชวนชมจะชอบแดดมากๆชวนชมจะไม่ชอบอยู่ในร่มที่ว่ารำไรนะคะชอบแดดร้อยเปอร์เซ็นต์หรือไม่งั้นก็ให้แดดดุโดนแดดส่องตอนเช้าๆเนี่ยแดดกำลังดีนะคะเพื่อนๆให้ถูกแดดดูสิคะขั้วดอกของเขาจะแข็งแรงนะคะถ้าถูกแดดนะคะดอกของเขาจะแข็งแรงแล้วก็รดน้ำพยายามรดน้ำอาทิตย์ละสอง สองถึงสามครั้งก็พอนะคะเพื่อนๆพอให้ความชุ่มๆนะคะอย่าให้ดินแฉะนะคะเพื่อนๆถ้าดินแฉะเมื่อไหร่ชวนชมของเราอาจจะเกินดังรากเน่าได้นะคะเพื่อนๆถ้าดินแฉะเมื่อไหร่ชวนชมของเราก็จะเกิดอาการรากเน่าได้นะคะทุกคนยายนาวพยายามจะไม่ให้ดินของยายนาวรดน้ำพอชุ่มๆนะคะเข้าใจนะณที่นี้ว่าพอชุ่มๆนะคะไม่ใช่ให้เปียกเปียกเปียกแบบแบบแบบโชกเลยค่ะไม่ใช่ว่าเปียกแบบเปียกให้นะดินเปียกจนเปียกจนแบบที่ว่าชื้นแฉะนะคะเพื่อนๆให้แค่แค่พอชุ่มชื้นให้กับต้นชวนชมของเรานั่นเองค่ะเพื่อนๆเทคนิคการดูแลนะคะทุกคนเนาะแล้วก็ให้เพื่อนๆนะคะตอนเช้าๆนะคะจำไว้เสมอตอนเช้าๆให้เพื่อนๆมีตัวจุลินทรีย์น้ำตัวจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหรือว่าน้ำสาวข้าวนะคะช่วงนี้ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาวนะคะพยายามเอาใส่ฟอกกี้แล้วก็มาพ่นนะคะมามาพ่นนะคะมาพ่นตามใบเขาได้ค่ะเพื่อนๆเนาะเขาจะมีใบที่สมบูรณ์มากๆแล้วก็ใบของเขาเจ้าก็จะมันวาวนะคะเพื่อนๆเห็นไหมต้นนี้ก็อีกใกล้เคียงกันก็จะเริ่มติดตูมออกมาแล้วค่ะทุกคนเห็นไหมคะก็เริ่มจะติดตูมออกมาแล้วต้นนี้น่าจะเป็นพลอยใสนะคะเพื่อนๆมีดอกบานออกมาแล้วด้วยนะคะเป็นพลอยใสนะคะตูมเล็กตูมน้อยตูมใหญ่เริ่มจะแตกออกมานะคะทุกคนถ้าเราปลูกต้นไม้ปลูกให้ถูกวิธีนะคะวางให้ถูกวิธีใส่ดินให้ถูกวิธีใส่ปุ๋ยให้ถูกวิธีนะคะเพื่อนๆปุ๋ยนะคะต้องเป็นปุ๋ยสูตรละลายช้าต้องเป็นปุ๋ยสูตรละลายช้าจำไว้นะคะเพื่อนๆเป็นปุ๋ยสูตรละลายช้านะคะทุกคนใส่ไปได้เลยค่ะต้นหนึ่งกระถางประมาณนี้นะคะกระถางประมาณแปดนิ้วนะคะเพื่อนๆต้นนี้กระถางประมาณแปดนิ้วให้เพื่อนๆใส่ประมาณ ครึ่งช้อนโต๊ะ ครึ่งช้อนโต๊ะวางรอบๆทุกๆ สองถึงสาม เดือน ทุกๆ สองถึงสาม เดือนนะคะเพื่อนๆใส่ประจำนะคะทุกคนใส่ทุกๆ สองถึงสาม เดือนยายมะนาวจะใส่อย่างนี้นะคะปุ๋ยละลายช้า ในสูตรของเขาเขาจะบอกว่าอ่าอยู่ได้หกเดือนแต่ยายนาวจะไม่ไม่ทำตามที่เขาแนะนำมาตรงนั้นเพราะว่าบางที บางทีเรารดน้ำชะล้างไปอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะกินไม่เพียงพอเราก็ใส่บ่อยๆหรือว่าทุกๆสามเดือนนะคะเพื่อนๆทุกๆสามเดือนเราเติมปุ๋ยสูตรละลายช้านะคะเพื่อนๆให้เติมปุ๋ยสูตรละลายช้าเพราะว่าต้นชวนชมจะใช้ปุ๋ยสูตรเร่งด่วนนะคะฟังดีๆนะคะเพื่อนๆสูตรเร่งด่วนจะไม่เหมาะนะคะทุกคนจะไม่เหมาะกับต้นชวนชมเพราะว่าต้นชวนชมไม่มีแกนในนะคะเพื่อนๆถ้าเราใส่ปุ๋ยสูตรละลายไวๆเร็วๆเหมือนว่าปุ๋ยสูตรเร่งด่วนเขาอาจจะทำให้เกิดต้นชวนชมของเราอาจจะเกิดรากเน่าได้นะคะทุกคนต้นชวนชมอาจจะเกิดรากเน่าได้นะคะทุกคนเพื่อนๆค่ะอาจจะทำให้ดินนะคะดินอมปุ๋ยไว้แล้วก็ชวนชมของเราจะกินปุ๋ยไม่ไม่ไม่ทันนะคะเพื่อนๆแล้วก็จะทำให้ความร้อนอยู่ในดินนะคะจะทำให้ดินเกิดความร้อนแล้วก็จะทำให้ต้นชวนชมของเราเน่าได้นะคะโขดเขาจะเน่าได้นะคะสูญเสียของอ่าจะทำให้เกิดความสูญเสียกับต้นไม้ของเรานะคะเพื่อนๆการที่เราเติมปุ๋ยเติมให้พอเหมาะเติมให้พอดีกับต้นชวนชมนะคะเพื่อนๆคอยสังเกตว่าช่วงนี้ใบเขาสวยไหมดอกเขาแข็งแรงไหมติดตูมติดดอกออกมาไหมนะคะเพื่อนๆปุ๋ยสูตรละลายช้าจะมีปุ๋ยสำหรับเร่งดอกนะคะแล้วก็มีสูตรสำหรับใบนะคะยายนาวจะ ใช้เฉพาะตัวเร่งดอกนะคะเพื่อนๆปุ๋ยใบยายนาวจะไม่ค่อยได้ใช้เพราะว่ายายนาวใช้ตัวจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงพ่นหรือว่าตัว อี เอ็ม นะคะก็ได้นะคะพ่นบ่อยๆนะคะทุกสิบห้าวันก็จะเป็นการบำรุงใบของเขาไปในตัวแต่สูตรดอกยายนาวจะใช้ทุกหกเดือนวิธีและเทคนิคการปลูกและเทคนิคการใส่ปุ๋ยให้ต้นชวนชมของเราติดดอกออกดอกนั่นเองค่ะเพื่อนๆวันนี้ยายนาวพาเพื่อนๆมา อธิบายยายนาวมาอธิบายให้เพื่อนๆได้เข้าใจว่าการใส่ปุ๋ย การเติมปุ๋ยนะคะ ทุกคนการเติมปุ๋ยเติมอย่างไรให้ต้นชวนชมของเพื่อนๆติดดอกออกดอกดกๆสวยๆเหมือนของยายมะนาวนะคะเพื่อนๆระฆังทองนะคะต้นนี้ระฆังทองสวยงามมากๆค่ะดอกเต็มต้นเลยค่ะเพื่อนๆคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆคิดว่ามีประโยชน์ยายนาวฝากเพื่อนๆกดไลค์ฝากเพื่อนๆกดแชร์อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ยายนาวด้วยนะคะพูดไปพูดมาลิ้นก็จะไม่โสภาสถาพรแล้วค่ะเพื่อนๆยายนาวไปแล้วค่ะฝากติดตามยายนาวด้วยนะคะบ๊ายบายนะคะขอให้เพื่อนๆมีต้นไม้ที่สวยงามเช่นของยายมะนาวนะคะไว้ อี พี หน้าคลิปหน้ายายนาวจะทำเกี่ยวกับสีอื่นๆสีต่างๆวิธีต่างๆให้เพื่อนๆได้เอาไปปรับปรุงแก้ไขใช้กับต้นไม้ของตัวเองอีกเช่นเคยค่ะบ๊ายบายจ้า